ส่วน ลอนอีกชนิดหนึ่งนะคะที่เรานิยมใช้ก็คือ ลอน B นะเราจะเห็นอ่ะพอรูปก็เปลี่ยนไปแล้วเห็นไหมคะ B เป็นไงคะลอนเป็นไงคะเยอะขึ้นแต่ว่าความสูงเป็นไงคะลดลงนะ จำนวนลอนถ้าเทียบระหว่างแค่ A กับ B ในระยะหนึ่งเมตรเท่ากัน ลอน B มีจำนวนลอนหรือมีจำนวนคลื่นเนี่ยที่เป็นคลื่นคลื่นเนี่ยที่เป็นหยักๆเนี่ยเป็นไงคะเยอะกว่ามันก็เลยมีคุณสมบัติที่ดียังไงเวลาที่มันเยอะกว่า อ่ะลองนึกดูนะคะลองนึกตามแล้วเราจะได้เข้าใจว่าเราจะได้จำคุณสมบัติของมันได้อย่างเช่นผมขอยกตัวอย่างให้แผ่นล่างอ่ะเป็นแผ่นกระดาษลูกฟูกนะคะแล้วก็แผ่นบนเป็นแผ่นกระดาษเรียบธรรมดา เวลาที่เราเอาแผ่นกระดาษลูกฟูกมาประกบกันกับกระดาษแผ่นเรียบ ถ้าเป็นลอน A เนี่ยมันจะมีความเป็นลอนหรือเป็นคลื่นๆเนี่ยจำนวนน้อยถูกไหมคะเพราะว่าลอนมันใหญ่เวลาที่เราประกบกับแผ่นกระดาษปุ๊บจุดสัมผัสที่มันเป็น สามเหลี่ยมเนี่ยด้านแหลมๆของของของลอนเนี่ยมันก็จะโดนกระดาษเยอะหรือน้อย ถ้าเทียบกับลอน B เนี่ยตรงนี้ค่ะเวลาเราไปประกบกับแผ่นกระดาษจุดสัมผัสของลอนที่สัมผัสกับกระดาษเนี่ย A จะมีน้อยกว่าถูกไหมคะเพราะตัวของลอน A เนี่ยมันมันมีจำนวนน้อยกว่ามันมีแต่ว่าแค่ขนาดใหญ่กว่าเพราะฉะนั้นไอ้จุดสัมผัสตรงเนี้ยมันมีผลกับเรื่องอะไร มีผลกับเรื่องความเรียบตึงของผิวกระดาษเราลองเราลองจุดอะไรก็ได้เอาอะไรมาประกบก็ได้ถ้าเรามีจุดอย่างเช่นเวลาคิดง่ายๆเวลาเราติดกาวติดกาวออกสองอย่างเราบอกว่าเราติดตามมุมตามมุมใช่ไหมคะมุมแค่ที่มันเป็นมุมพอเกิดอะไรขึ้นมันก็ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ถูกไหมคะแต่ถ้าเราเพิ่มจุดในการติดกาวลงนะคะเพิ่มจุดในการติดกาวขึ้นนะ มันก็จะมีจุดสัมผัสที่โดนพื้นที่ตรงที่เป็นกาวเยอะขึ้นถูกไหมคะมันก็จะตึงกว่านะคะเพราะฉะนั้นลอน B เนี่ย ถึงมีจำนวนลอน มากกว่าแต่ แล้วก็ขนาดเล็กกว่าเนี่ยคุณสมบัติที่ดีของลอน B ก็คือเรื่องของการพิมพ์ เขาก็ให้เรื่องของการพิมพ์แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของความแข็งแรง A แข็งแรงกว่าเพราะลอนใหญ่กว่าแต่อันนี้ลอนเล็กกว่าแต่ว่ามีจุดที่สัมผัสกับผิวกระดาษเยอะกว่าทำให้กระดาษตึงกว่าเวลาเข้าเครื่องพิมพ์พิมพ์ได้สวยกว่าก็มีคุณสมบัติเป็นไงคะดีเด่นกันคนละด้านถ้ากล่องนั้นเราแค่บรรจุของแบบไม่ต้องพิมพ์ก็ได้ นะเราอาจจะอยากให้มัน มีความคงทนแข็งแรงเราก็เลือกลอน A แต่ถ้าเกิดสมมติว่า เราบอกว่าเอออยากพิมพ์ลงไปด้วยอยากอยากพิมพ์ใส่ยี่ห้อใส่ข้อมูลใส่อะไรลงไปด้วย A จะ เอ่อรองรับงานพิมพ์ได้ไม่ดีนะคะต้องเลือกลอน B แต่พอเลือกลอน B ปุ๊บเราก็ต้องลดคุณสมบัติเรื่องอะไรลงคะเรื่องของความแข็งแรงลงนิดนึงนะคะอ่ะอันนี้ต่างกัน ตรงนี้นะคะเขาก็เลยบอกว่าเออถ้าอยากได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะอยากให้มันแข็งแรงด้วยอยากให้มันพิมพ์สวยด้วยเขาก็เลยพัฒนามาเป็นลอน C ก็เลยเป็นลูกผสมระหว่าง A กับ B นะคะนั้น C ก็เลยมีคุณสมบัติที่ไงคะ พิมพ์ได้สวยด้วยแล้วก็แข็งแรงด้วยนะคะก็เลยรวมคุณสมบัตินะคะของ A กับ B ไว้ด้วยกัน เวลาที่เอามาใช้งานนะคะก็มีความ แข็งแรงวางซ้อนได้นะคะรับแรงกระแทกได้นะแล้วก็ยังให้งานพิมพ์ที่สวยเหมือนกับลอน B ด้วยนะคะจำได้ไหมได้ไหม A B C อะไรอย่างเงี้ยไม่ยากเนาะ ได้นะคะ แล้วก็มีลอนอีกสองชนิดนะคะที่เป็นลอนขนาดเล็กนะคะที่เอามาใช้บรรจุสินค้าที่เป็นสินค้าขายปลีกเนาะเราก็จะเคยเห็นแหละนะคะกล่องใส่ของเวลาเราไปซื้อของสินค้าที่เป็น primary packaging เนี่ยนะคะก็มีลอน E กับลอน F นะคะลอน E ลอน F F เล็กที่สุดนะคะ ยิ่งเล็กยิ่งอะไรคะยิ่งเล็กยิ่งพิมพ์สวยนะยิ่งยิ่งยิ่งเล็กแผ่นกระดาษยิ่งตึงนะคะก็ให้งานพิมพ์ได้สวยนะคะเขาก็เลยเอาไปใช้บรรจุ ของที่เราจะจำหน่ายปลีกอะค่ะสองลอนเนี้ยเนื่องจากว่าเวลาที่เราไปซื้อของเราจำเป็นต้องอ่านข้อมูลที่อยู่บนกล่องนั้นนะคะก็เลยเอาไปใช้กับสินค้าพวกเหล่านี้แล้วเราจะได้พิมพ์ข้อมูลลงไปได้ด้วยนะคะอ่ะทีนี้เราไปดูว่าเมื่อกี้เราแค่รู้จักว่าลอนแต่ละชนิดมันมีลักษณะเป็นยังไงตอนนี้เรากำลังจะเอาแผ่นที่เป็นลอนๆนะนะคะมาผลิตเป็นแผ่นกระดาษลูกฟูกแล้วนะเราจะมาผลิตเป็นกระดาษลูกฟูกแล้วนะคะกระดาษลูกฟูก อ่ะมี แบบไหนบ้างนะคะถ้าเราใช้แผ่นกระดาษลูกฟูกที่มันเป็นลอนอย่างเดียวโดยที่ไม่ไปประกบกับแผ่นกระดาษเลยนะคะเราจะเรียกว่าแผ่นกระดาษลูกฟูกหน้าเดียวก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะแผ่นกระดาษลูกฟูกหน้าเดียวนะคะ เราก็เอาไว้ห่อหุ้มของ นะคะ single face board นะคะ ก็มีแผ่นกระดาษลูกฟูกหนึ่งแผ่นนะคะแผ่นกระดาษผิวกรอบก็คือมีด้านหนึ่งนะคะที่เป็นด้านเรียบกับด้านหยาบนะคะเรียบกับหยาบนะคะอ่าก็คือเวลาที่เราทำแผ่นเราทำเดี๋ยวนะมันจะมีอย่างนี้นะเดี๋ยวมันจะมีสองคำนะคะอย่าสับสนนะมันจะมีคำว่าแผ่น กระดาษลูกฟูกกับคำว่ากระดาษลูกฟูกต่างกันตรงไหนแผ่นกระดาษลูกฟูกก็คือแผ่นที่มีแต่ลอนนะคะแผ่นที่มันเป็นลอนถ้าพูดถึงว่าแผ่นกระดาษลูกฟูกก็คือให้เรานึกถึงว่าแผ่นที่มีเป็นความเป็นคลื่นอยู่มีเป็นลอนแต่ถ้าเราพูดถึงว่ากระดาษลูกฟูกแล้วเนี่ยหมายความว่าเราได้เอาแผ่น แผ่นลอนนั้นนะคะประกบกับแผ่นกระดาษเรียบนะคะเดี๋ยวเวลาเราอ่านในนี้เราจะเจอทั้งแผ่นกระดาษลูกฟูกแล้วก็ไปเจอกระดาษลูกฟูกอีกนะคะอย่างนี้นะคะกระดาษ แผ่นกระดาษลูกฟูกหน้าเดียวก็คือหมายความว่า แผ่นกระดาษที่เป็นคลื่นๆแต่พอเวลาที่ จะเอาไปใช้งานนะคะก็คือมีการไปประกบกับแผ่นเรียบอีกทีหนึ่งนะคะอ่ะอันนี้ก็คือถ้าแบบประเภทที่หนึ่งเนี่ยก็คือมีคลื่น มีกระดาษที่เป็นคลื่นแผ่นหนึ่งกระดาษเรียบแผ่นหนึ่งนะคะเป็นแผ่นกระดาษลูกฟูกหน้าเดียวทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าแผ่นกระดาษลูกฟูกสองหน้า นะคะสองหน้าก็คือ ไอตัวที่เป็นคลื่นคลื่นนะคะเมื่อกี้เราประกบกับแผ่นเรียบด้านเดียวใช่ไหมคะเราก็เลยเรียกว่ากระดาษลูกฟูกหน้าเดียว ทีนี้เราก็เอากระดาษมาประกบอีกด้านหนึ่งก็คือเหมือนแซนด์วิชอะค่ะอันที่เป็นคลื่นๆจะอยู่ตรงกลางแล้วก็มีแผ่นเรียบประกบอยู่นะคะ อันนี้ประกบด้วยแผ่นกระดาษแผ่นเรียบด้านบนแล้วก็แผ่นด้านล่างนะคะ อ่ะถ้าแผ่นลูกฟูกนั้นเนี่ยค่ะนะมีการถูกประกบทั้งสองด้านถ้าเฉพาะเรียกแผ่นลูกฟูกอย่างเดียวเราเรียกว่าแผ่นกระดาษลูกฟูกสองหน้า สองหน้าก็คือประกบด้านบนด้านล่างนะคะ แต่พอประกบเสร็จแล้วเนี่ยค่ะเราจะได้สิ่งที่เราเรียกว่ากระดาษลูกฟูกได้กระดาษลูกฟูกแหละ นะจากการเอาแผ่นลูกฟูกมาประกบกับแผ่นเรียบเราจะได้กระดาษลูกฟูกนะกระดาษลูกฟูกนั้นเรียกว่ากระดาษลูกฟูกสามชั้นอ่ะไม่งงเนาะนะคะกระดาษลูกฟูกสามชั้นนะคะ ก็คือมีแผ่นคลื่นหนึ่งแผ่น แล้วก็มีแผ่นเรียบที่ประกบกับแผ่นกระดาษที่เป็นคลื่นสองแผ่นบนล่างหรือหน้าหลังก็ได้นะคะก็ ไว้สำหรับทำเป็นกล่องกระดาษเนี่ยค่ะก็จะเป็นลักษณะกล่องกระดาษที่บรรจุสินค้าหนักไม่เกินสามสิบห้ากิโลกรัมนะคะก็จะใช้กล่องกระดาษลูกฟูกสามชั้น อ่ะทีนี้ ถ้าเราใช้แผ่นกระดาษลูกฟูกเยอะขึ้นนะคะเยอะขึ้น ใช้ที่เป็นคลื่นๆสองแผ่น อ่ะเมื่อกี้เราได้สามชั้นแล้วใช่ไหมคะได้กระดาษลูกฟูกสามชั้นแต่เป็นแผ่นกระดาษลูกฟูกสองหน้าตอนนี้เป็นแผ่นกระดาษลูกฟูกสองชั้น ก็คือมีลอนสองสองชั้นประกบกับแผ่นกระดาษทั้งหมดเท่าไหร่คะ อ่ะก็คือ ลูกฟูกหนึ่งแผ่น มีแผ่นเรียบประกบด้านด้านบนแผ่นหนึ่งด้านล่างแผ่นหนึ่งอย่างนี้เราเรียกว่ากระดาษลูกฟูกสามชั้นกระดาษนะนะคะแต่เป็นแผ่นลูกฟูกสองหน้าทีนี้อ่ะได้สามชั้นแล้วเราซ้อนด้วยแผ่นลูกฟูกอีกหนึ่งแผ่นอ่ะแล้วก็แผ่นเรียบด้านล่างอีกหนึ่งแผ่นเราก็เลยได้เป็นกระดาษลูกฟูกห้าชั้นมาจากกระดาษเรียบสามแผ่นลูกฟูกสองแผ่น นะคะใช้สำหรับบรรจุสินค้าที่มันมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ นะเมื่อกี้เราจำกัดแค่แม็กซิมัมแค่สามสิบห้ากิโลกรัมอันนี้เป็นหกสิบห้ากิโลกรัมนะคะมันก็จะหนาขึ้นเนี่ยค่ะถ้าเป็นสองชั้นนะคะสามารถใช้ลอนต่างชนิดประกบกันได้ จะเอาเนี่ยค่ะจะเอา A คู่กับ B ก็ได้นะคะหรือ A คู่กับ C B คู่กับ C ก็ได้นะคะ อ่ะถ้าตามเนื้อหาเขาบอกว่าอ่ะ B คู่กับ C แล้วก็ให้ B อยู่ด้านนอก ด้านนอกหมายความว่าด้านด้านนี้ค่ะด้านด้านนอกจะเจอแผ่นกระดาษแล้วก็จะเจอลอน B ก่อนแล้วก็เจอแผ่นกระดาษอีกทีนึงแล้วค่อยเจอลอน C ข้างใน ทำไมต้องให้ B อยู่ข้างนอกแล้ว C อยู่ข้างใน ทำไมคะถ้าเราใช้ แผ่นกระดาษลูกฟูกห้าชั้นเรามีเราเลือกลอน B กับ C อยู่ด้วยกันอ่ะให้อยู่ด้วยกันแต่ว่าเราบอกว่าเราเอา B ไว้ข้างนอก แล้วให้ C อยู่ข้างใน ให้ C อยู่ข้างนอกไม่ได้หรอแล้วให้ B อยู่ข้างในได้ไหม อ่าทำไม B ต้องอยู่ข้างนอกคะ เพราะว่าเราจะพิมพ์ถูกไหมคะ B มีคุณสมบัติเรื่องของการพิมพ์ นะแต่ว่า C อ่ะพิมพ์ได้ด้วยก็ดีแล้วแต่ว่าแข็งแรงกว่า B ไงถ้าเทียบกันแล้วถ้าเราจะเอาเรื่องพิมพ์เนี่ยอ่ะ C ก็พิมพ์ได้สวยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราต้องการให้มันคุ้มครองของด้วยถ้าเรื่องความคุ้มครอง C ได้มากกว่า B ได้น้อยกว่าเขาก็เลยให้ B อยู่ข้างนอก C อยู่ข้างในถ้าเวลาทำเป็นกระดาษลูกฟูกนะคะได้ไหมตามทันไหมไม่งงเนาะนะคะ อ่ะพอเป็นกระดาษลูกฟูกสามชั้น กระดาษลูกฟูกสามชั้น มีแผ่นลอนลอนสามแผ่นนะคะแผ่นละลอนสามแผ่นก็ต้องประกบกับแผ่นเรียบอีกเท่าไหร่คะอีกสี่แผ่น นะเราถึงจะได้เป็นเนี่ยค่ะแผ่นลอนลอนสามแผ่นเห็นไหมเราต้องมีการประกบกับแผ่นเรียบอีกสี่แผ่นแผ่นที่หนึ่ง แล้วก็ลอนลูกฟูกแล้วก็กระดาษเรียบสลับกันไปนะคะเราก็เรียกว่ากระดาษลูกฟูกเจ็ดชั้น หลังจากที่ประกบแผ่นเรียบแล้วนะคะคำว่ากระดาษลูกฟูกก็คือต้องมีลูกฟูกกับแผ่นเรียบนะคะ แต่ถ้าเรามองแต่แค่แผ่นคลื่นๆอย่างเดียวแผ่นลูกฟูกอย่างเดียวเราก็จะเรียกว่าแผ่นกระดาษลูกฟูกสามชั้น นะคะแต่ถ้าเราเอามาเป็นกระดาษลูกฟูกแล้วจะกลายเป็นเจ็ดชั้นเพราะเรารวมแผ่นเรียบเข้าไปด้วยก็บรรจุของที่มันมีน้ำหนักมากกว่าหกสิบห้ากิโลกรัมอะค่ะเนี่ยค่ะจะเป็นกล่องแบบเนี้ยขนาดใหญ่ นะคะ
ถ้าอาจารย์ก็ถามกระดาษลูกฟูกสามชั้นมีกระดาษกี่แผ่น คำถามวนไปเนี่ย
ทีนี้กล่องกระดาษลูกฟูกเนี่ยนะคะมีกี่ประเภทนะคะมีอยู่สองประเภทประเภทแรกเราเรียกว่ากล่องสล็อต กล่องสล็อตนะคะกล่องสล็อตก็คือกล่องที่ เวลาที่เราใช้งานแล้วอะค่ะขึ้นรูปแล้วนะคะจะต้องปิดผนึก เวลาที่เราจะปิดกล่องหรือขึ้นรูปให้เป็นตัวกล่องเราต้องใช้อุปกรณ์ในการปิดผนึกด้วยอย่างเช่นเทปกาวเนี่ยค่ะโดยส่วนใหญ่ก็คือเราจะเจอกล่องแบบนี้ค่ะที่มันมีเทปกาวอยู่ด้านล่างกับด้านบนฝากล่องนะคะเขาเรียกว่ากล่องสล็อต ก็มีสองแบบนะคะกล่องสล็อตแบบที่ปกติทั่วไปแบบนี้นะคะก็คือฝาปกติถ้าฝาครอบมิดตัวกล่องก็ก็ลักษณะรูปทรงเป็นแบบนี้นะคะกล่องสล็อต นะก็คือขึ้นรูปแล้วใช้งานต้องปิดผนึกด้วยอุปกรณ์ที่ปิดผนึกเทปกาวนะคะแต่ถ้าอีกแบบหนึ่งกล่องไดคัต ก็คือเวลาที่เราใช้งานขึ้นรูปเราไม่ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยในการปิดผนึกอย่างเช่นกล่องส่งของเนี่ยค่ะกล่องไปรษณีย์เนี่ยนะก็จะเป็นลักษณะ กล่องไดคัตนะคะแล้วก็สุดท้ายของกล่องกระดาษลูกฟูกนะคะก็คือเขาทำเป็นกล่องที่สำหรับจำหน่ายสินค้าได้ด้วยอย่างที่เราเคยเรียนแล้วในบทที่หนึ่งนะคะบรรจุสินค้าเสร็จแล้วนะคะขนส่งเรียบร้อยพอไปถึงที่ร้านก็วางจำหน่ายได้เลยนะคะเป็นกล่อง พี โอ พี Point of Purchase Display นะคะ อ่ะสุดท้ายเรื่องของแก้วอีกนิดนึงนะ อุ้ยเราก็เลิกเร็วเหรอวันนี้เพิ่งสิบโมงครึ่งเอง
จริง
เออหน้าหน้าที่เท่าไหร่แล้วสี่สิบสามโอ้ยเจ็ดแผ่นเองอ่ะสู้ๆอีกนิดนึงนะมีกำลังใจขึ้นไหมดีขึ้นไหมโอ้ดีค่ะ
ผมจะได้ไป ไปตัดไหมครับ
นะ อ่ะนิดนึงเรื่องของแก้วนะคะโอ้โหแก้วนี่มันมีคุณสมบัติเยอะแยะเลย ถ้าเรามองในฐานะที่เราไม่ใช่โลจิสติกนะเรามองของที่ทำมาจากแก้วเรานึกถึงเรื่องอะไรถ้าเราจะต้องไปซื้อของที่มันอยู่ในขวดแก้วขวดโหลอะในฐานะที่เราเป็นผู้บริโภคอะค่ะเราคิดถึงอะไรบ้างในความเป็นแก้วนั้นอะ
น้ำปลา
เบียร์ไม่ใช่ไม่ได้คิดให้คิดถึงสิ่งที่ใส่อยู่ในนั้นคิดถึงอะไรพอเรามองเห็นของที่มันใช้แก้วในการบรรจุสินค้านั้นนะคะ
รูปทรงความสวย
เราเราเป็นลูกค้าเนี่ยเราต้องไปซื้อของแล้วก็เราเห็นแบบเออของบรรจุอยู่ในขวดแก้วความรู้สึกเราหรือสิ่งที่เรามองเห็นเรารู้สึกเรื่องอะไรบ้าง โอ้สะอาดใส
รูปทรง
สวยใช่ไหมสวยงามนะมองเห็นของข้างในใช่ไหมคะอันนี้ในความรู้สึกเราแล้วก็เป็นไงคะดูมันเป็นไงคะเออดูมันน่าจะแบบทนเนาะแข็งดีแข็งแรงใช่ไหมคะอ่า
แก้วนี่ แก้วแข็งแรงตรงไหนวะ แก้วแข็งแรงตรงไหนวะ
เนี่ยค่ะก็คุณสมบัติของแก้วเนาะก็ตามที่เราที่เรามองเห็นเนี่ยแหละเนาะมีเรื่องของมองไปมันดูมีความสวยงามมีความใสอะไรต่างๆแล้วมัน
แก้วแข็งแรงตรงไหนวะ พลาสติกดูแข็งแรงกว่าแก้ว
โดนไฟลนก็เหี่ยว
ก็ยังมีหลาย texture ใช่ไหมมีทั้งแบบใส แบบ ขุ่นแบบเรียบแบบผิวขรุขระทำได้หลายแบบเพราะนั้นก็เลยเราก็เลยมักจะเห็นขวดแก้วเนี่ยอยู่ในหลายๆสินค้าที่บรรจุอยู่มีทั้ง ของที่เราใช้อุปโภคบริโภคนะของที่เราซื้อใช้ในชีวิตประจำวันที่บรรจุขวดแก้วอย่างเช่นอะไรบ้าง
เด็กสมบูรณ์
บรรจุขวดขวดแก้วอ่ะบรรจุด้วยบรรจุภัณฑ์แก้วแล้วกันอ่ะไม่ว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงเป็นขวดหรือเป็นลักษณะไหนก็ตาม
น้ำปลาทิพรส
อ่ะมีทั้งเคยเห็น นอกจากขวดน้ำขวดเบียร์แล้วเรา ออกจากอบายมุขมาบ้างนะคะเราก็มาเป็นอะไรคะแยมเนาะเพื่อสุขภาพบ้างนะหรืออะไรคะเพื่อความตื่นตัวก็
เดือดสมบูรณ์
ขวดที่บรรจุพวกกาแฟใช่ไหมกาแฟผงอะค่ะอ่ะก็ทำมาจากขวดแก้วนะคะ ถ้าไม่เจอในของกินเจอในของอื่นไหม
ไม่ใช่ละ
ถุย ไอ้นั่นน่ะไอ้ไอ้เลสทำด้วยกาแฟอะไม่ใช่ขวดแก้วอะ
น้ำหอมใช่ไหมคะน้ำหอมขวดยานะคะขวดครีมโลชั่นต่างๆนะคะนั้น ใช้ได้หลากหลายอุตสาหกรรมนะคะ